สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าพบพ้อกับพอลล่าลากินียามเช้าๆกับบรรยากาศเย็นสบายแคมผาแคมคลองแคมหนองแหละจ้าพี่น้องจ้า เป็นชีวิตประจำวันเราต้องตื่นมายามเบ็ดทุกวันเด้อจ้าพี่น้องจ้า แต่ก็อีก น่าจะวันอาทิตย์นี่แหละน้องจะไปบวชนะพี่น้อง ถ้าอ้ายไปฉีดวัคซีนเพิ่นมีหมอนัดฉีดวัคซีนมื้ออื่นแอสตราเซเนกาจ้า แต่บริเพิ่นก็ประกาศไปฉีดตั้งแต่ซีโนฟาร์มเข็มแรกแล้ว ไปลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาบ่จ้าพี่น้องจ้า ใส่ปลา พี่น้องถือแล้วพี่น้อง
เอากระต้อง กระต้อง
ถือไฟแต่สลักกระตองนะ
โอ้อยู่หลังผมเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยปลาถือแล้วจ้า
ผมไปออกจากทางแล้ว
กระตองก็บ่ได้เตรียม โอ้ยเหือกกระลื่น
โอ้ขาวพูนพูน
ปลาอีหยังเนาะพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อจ้า ถือ
เสียวจากทาง
ถือตั้งแต่หลังแรกเลยพี่น้องเอ้ยมาได้วิถาซ้ำ ปลานางงามก็ดอก ว้ายปลาตอง นิดนึงกว่าปลานาง พี่น้องจ้าหมานปลาตองแต่ บ่ทันได้ออกแต่ท่าซ้ำ โทษโพ
งานไม่จะหักเชียวมันดื้อ เข็มที่หนึ่ง
ฮะ
เข็มที่หนึ่ง
เข็มใหม่บ่ มันยังบ่ครบจ้ะเนาะมันยังบ่เบิด
เด็กน้อย
บ่แม่นเริ่มฉีดเด็กน้อยประชาชนบ่
ผู้ใหญ่เห็นแล้วอายุโอ้ดาวนี่คือขึ้นเทิง
พี่น้องเพิ่นประกาศไปฉีดวัคซีนอีกแล้ว
สองสี่
วัคซีนล็อตใหม่มาอีกแล้ว
เนาะโอเคเด้อ
มันบ่เบิดเนาะมันก็ได้เจ็ดเอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าย พี่น้อง มาไม่ตีอีกแล้ว ฮะ ฮะ
ปลาลูกปลาเหยื่อพี่น้อง
ปลาเหยื่อหรือปลายังคือติง
สงสัยเป็น
ใส่
ว้าย
ว้ายปลานาง ปลา
เดี๋ยวเนาะ ดีนะ
กระเทยเปียกพี่น้องปลาสบายแห้งแท้
ใหญ่เติบด้วยนี่
อ้ายดินจนกระเทยเปียก
ที่สองพี่น้องยังไม่ได้ออกจากท่าอยู่
ตัวที่สองจ้าถูกติดติดกันเลยจ้าพี่น้องเอ๋ย พยาบาลกำลังประกาศรณรงค์ไปฉีดวัคซีนอย่าพี่น้องเอ๋ยยังบอกไปไปบ่ครบจากเถื่อ บัตรอยู่ไทยญาติกันฉีดลงทะเบียนบัตรอยู่ลาวประกาศแล้วประกาศอีก ซีโนฟาร์มบ่หรอ มื้ออื่นก็แอคตาเข็มสอง
ไปบวชกันเบิดไปพี่น้อง
ส่วนใหญ่เป็นซีโนฟาร์มนะพี่น้องวัคซีนนะส่วนใหญ่จะเป็นซีโนฟาร์ม
ไปบวชกระถาฉีดวัคซีนแล้วไป
ว้าไปบวชกาอีกมือสองมือพพี่น้อง ยังถาอ้ายฉีดวัคซีนเอ
พี่น้องดอกเนี่ย้
ยเบื้องต้นไม้ตีงแล้วพี่น้องอืม
อันนี้ก็บอน
มื้อนี้คือหมานแต่ว่าหมานไวหมานว่าแท้
ตัวที่สามพี่น้อง
งาไม้ตีงตึ๊ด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 เอาเอาเอาป่าอย่าพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้า
จะเป็นปลาตองนะพี่น้อง โอ้ปลากดปลากดเหลือง
กดเหลืองปะ
กดใหญ่ อืมปลาโอ้
ปลา ปลากดนะจ้าพี่น้องตัวบักงามหนึ่งสีเหลืองอลาม จ้ะ
เองก็แล้ว เนาะ
ปรากฏว่ารักเธอด้วยจ้าพี่น้อง
เหลืองคักเนาะ
สีเหลืองงามขนาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว พี่
โพดโพงาม
เปิดคูไว้ไหม
มาจ้าพี่น้องมาเลาะยามเบ็ดน้ำกันเด้อจ้า
ไปเลยกัน
ฮะ
มันถืออยู่ดอก สงสัย
ใส่
ดิ ปิงไปไหน จ้า ไปแล้วปะจ้า เนาะปะตองนะพี่เนาะ
ถืออีกแล้วพี่น้องโพดโพประมาณ อ้าย
ตาย
ยัง
ตายแล้ว เด็ดขอรอ
เออตายแล้วมันถือแต่ดนถือแต่เมื่อวานมา
โอ้
ตายวะ พี่น้องจ้าตายไปหนึ่งตัวจ้าตัวบักใหญ่เลยจ้า
เบ็ดกุดจุ
ขายอิ่ม ซื้อบปัดตาย
นะ ไป
จะบอกอิ่มอยากได้ปะ
เออเสียว
เหมือนปลาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ไปไม่ได้ฮอดใส่ได้ปลาสี่ตัวแล้ว แต่เสียดายตัวนี้มันตายพี่น้อง มันหมุนต้นไม้พ้นเนาะมันเลยตาย พี่น้องจ้าบรรยากาศเลาะของยามเบ็ดคือเก่าจ้าพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้กับเวลาหกนาฬิกาเด็ดจากหกโมงเช้าพี่น้อง นอนเช้าตื่นนอนดึกตื่นเช้าเขาว่า บรรยากาศเลาะตามคลองพี่น้องเอ๋ย ยามเบ็ดยามมอง มื้อนี้ก็มานป่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศแคมของสุมือสุมือนะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งสุมือเด้อจ้าที่บ่เบื่อนะขอบคุณหลายๆจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อันนี้คือชีวิตวิถีชีวิต ประจำวันของครอบครัวนางจ้ายามเช้าก็ลงคลองยามแลงก็ออกขวยออกป่าพี่น้องเอ๋ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง เอาอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ได้มีเวียกก็ได้มีงานในเหตุแล้วก็หากินตามธรรมชาตินี่แหละหาปูหาปลาไปขายพี่น้อง ก็ได้เลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ๋ยคันมานปลาก็ได้เงินหลายพี่น้องแต่มันก็มานเป็นบางมื้อเนาะมันเป็นปลาธรรมชาติคือว่าอะไรเนาะพี่น้อง หมุนป่ายามเบ็ดปลาเคิงอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> เบ็ดปลาเคิงมันสิใส่ยากกว่าเบ็ดเอที่แขวนปลาเข็งเลยเนาะ ต้องใส่น้ำหย่อนลงไปจนฮอดพื้นดินพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วหลุดโตนเด้หลุดโตนคนเกี่ยวเข่าแล้วฝนห้ำเด้พี่น้องเอ้ยเสือผ่อนเข่าบดมือบดเว้นแน่ๆมาอีกแล้วคันมาแบบนี้นะเบิดมือเมื่อวานนี่ก็เบิดมือจ้าตกโพดตกโพตกบกโมตกหมักแตง ผูกพี่น้องมาแล้วสิเปียกฝนตอนยามเบ็ดแล้วพี่น้อง เบ็ดกับยามมันแล้วแล้วแต่ ยังเลาะยามต่อพี่น้องจ้า บรรยากาศยามเบ็ดยามมองนะจ๊ะพี่น้องแต่ปลาที่ได้ไม่นี่ก็เพิ่นก็ซื้อเบิดละละ โอนเงินมาแต่เมื่อวานโอนเงินมาซื้อปลาจ้า
ชีวิต
แต่ชีวิตป่าพี่น้อง เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ คุณธรรมธีระ ดิพี่น้องฝนไปปล่อยโอ้ย ตกได้สู่มือสู่เว้น
ปลาถือจะอยู่
งานไม่หักปะ
มาไม่ฮักเลยครับ
บ่แม่นมันหลุดลงคือบ่ติ
เดี๋ยว
พี่น้องงาไม้คือหักมันถือปลาตัวใหญ่ติคะ หลุดแล้ว
โอ้ยป้าเบ็ดลาพี่เนาะ
หลุดแล้วพี่น้อง
น่ะเบ็ด
ปลาตองใหญ่ปะ ปลาหมากเบ็ดจนลาออก จนเงี่ยงหมากเบ็ดหลุดบ่ได้เลย
เออ
งาไม้จนหักแสดงว่าปลาตัวใหญ่มันดิ้นจนหลุดพี่น้อง
ปลาเคิงมั้ย เรียกปลาเคิง
บ่อยู่แล้วคันปลาเคิง เบ็ดน้อยเอาบ่อยู่ จะเป็นฝนไปปล่อยพี่น้องกระเทยกระเปียกแต่เศร้าแล้วจ้าเดี๋ยวจ้าพี่น้อง ฝนตกริน จากสิจักมือเด้อจากสิเบิดนี่ฮะ ลูกโตนผู้เกี่ยวเขาเบิดทงแล้วฝนตกห่ำนี่ตีอำมาลากับฝนตกห่ำเบิดทง เกี่ยวเขาสองมือว่าฝนตกห่ำ ใครแต่พอลาแล้วกู้วิทย์พอดี กำลังดำน้ำไปเบิ่งปลาพี่น้องเอ้ยปลาเครื่องเบ็ดปลาเครื่องน่ะสิยามยากเพราะว่ามันเป็นเบ็ดที่ว่าต้องใส่เหล็ก ใส่แล้วก็หย่อนลงไปอยู่พื้นดินปลาเครื่องสิบ่ขึ้นมากินหน้าน้ำพี่น้อง มันบ่คือพวกปลานางปลาตองสิขึ้นมากินหน้าน้ำ ปลาเครื่องมันสิกินอยู่พื้นก็ถือกระของ
ถึก
ยังบ่ ตัวใหญ่บ่
ยังไงก็ได้ของโลนึง โอ้ยครับ
หมดเอาปลาเครื่องจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกับว่าสิตัวใหญ่ส่ำใด ปลาเครื่องก็คือปลาข้างนั่นเองพี่น้องมันก็สิใส่ มันหย่อนใส่เอาสิใส่หินแล้วก็หย่อนลงไปพื้นน้ำพื้นดินพวกพี่น้องเวลาถือมันก็สิของอยู่ข้างล่างผมต้องได้หมุดเอา สิยามยากในจักหน่อยยามปลาเครื่องเบ็ดปลาเครื่อง
สวย จะไปดู โอ้
เลิกแห้งปะ ของอยู่พื้นพวก พี่น้องเอ๋ย เพื่อสิได้ปลา
ลงบ่ได้ ขาเชือก
มันของเลิกโพดพี่น้อง ปลาเครื่องนี่เอายาก แล้วถือมันต้องของกับไม่เพราะว่า
หนาว
ทุกรอบที่ใส่เบ็ดปลาเครื่องก็จะเป็นจังซี่พี่น้องสิยามยาก มันก็คือพวกเบ็ดแขนเทิง มันถืออยู่หลุมนั้นก็เกาะอยู่หลุม
อ๋อเออ
โอ้ยหลุด
เชือกไป
เอากระบอกให้ปะ
จับอะไรไหม เกือบค่อยไปจับอ่ะ
ฮะ
เกือบค่อยไปจับไปป่ะ
ไหลไปหมดแล้วมั้ง
หลุดตีน
น้ำไหลอยู่นี่นะ
หัวเสาเอาตัวเดียว
ก็จะเอาได้ ใส่แล้วก็เอายากปลาเครื่องนะพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยนี่แกสอน กับลูก
โอ้ย ก็เอาขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ จังซี่แหละปลาเคิงใส่แล้วก็ยามยากพี่น้องเอ้ย
เกือบเสียพี่น้อง
เงี่ยงมันปักกูซ้ำ
ฮะ
เงี่ยงมันปักกู
ปักเลย ปักขานะ
ปักนี่ตีนเตา
กินไม่ได้มันปักนี่ดี
ฮะ
ปักไม่ได้มันปักนี่ดี
ดึงขึ้นมาเมื่อกี้เด้
เขาเลิกใช่ปะ
สิปวดบ่จัก
เขาเลิกใช่ปะ
ไม่ได้เลือดไหลอยู่ กระบวนแล้ว มัน พี่น้องป่าเพื่อสิได้ขึ้นมา ตัวประมาณสองโลนี่มั้ง ฮอดพุทสองโลนะ
เดี๋ยวทุกท่าน
วิธีการใส่เบ็ดปลาเคิงพี่น้องเขาก็ใส่เหยื่อปลาดุกเลย
แต่บางที
แล้วก็สิเดลงไปพื้นน้ำพี่น้องเอ้ยมัดปักหินไว้ ปักหินก็สิ นี่สิใส่เลิก เวลายามมันตึงยามยากครับพี่น้อง พอมันถือมันก็สิของอยู่ล่างพุ่น เวลายามก็ต้องมาจับเบิ่งว่ามันดิ้นบ่มันตีงบ่คันบ่ตีงก็แสดงว่ามันบ่ถือปะ หย่อนลงไปพื้นแล้วก็มัดไว้พี่น้อง อันนี้คือเบ็ดปลาเคิงนะจ้าเบ็ดปลาคังนั่นเองจ้าพี่น้องส่วนเบ็ดแขนที่ถือปลานางปลาตองเขาห่อยไว้หนาน้ำ แล้วถือมันก็ยามง่าย อันนี้ใส่อยู่ในป่า แล้วถือมันก็ของพี่น้องจ้า
เห็นแล้วพี่น้องเกือบ เกือบเสีย เห็นแล้วข้างนึง
หมุดเอาปลาเมื่อกี้ก็เกือบเสีย มันก็สิเห็นข่างเดียวเลยแต่ว่าสับปะไหลมาไก่ไวแท้ ไหลมาไก่เลย
เดี๋ยวข้างหนึ่ง
ไหลมาไก่เฮง
เกือบก็เสียเมียก็เสียดา เฮ้ยข้างหนึ่งพี่น้อง
เห็นแล้วใส่
เด็ก
เออสะบัดไหลมาไก่แท้ แป๊บเดียวหนึ่ง
ชอบดีนะ
ไหลมาไก่ไปประมาณร้อยเมตร แป๊บเดียวหนึ่งมันไหลมาก่อนคนอีก
เห็นแล้วเป็นชื่อแล้ว
เห็นเสย
ว่าสิได้ซื้อเกิบใหม่บ่ได้ซื้อแล้ว
พี่น้องจ๋า บ้านไกลเฮือนเคียงพี่น้องบ้านผีเมืองนองบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญจ้าพี่น้องนี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นแถวเห็นนี่ก็สิเป็นทางขึ้นเป็น ประตูทางขึ้นพอขึ้นไปก็สิไปจดรายชื่ออยู่นั่นพี่น้องเวลาเขาข้ามไป จดรายชื่อก็เสียยี่สิบบาทจ้าค่าเหยียบแผ่นดินพี่น้องละกา อยู่ได้ในขอบเขตภาษีใบหนังสือให้น้อยๆให้อยู่ได้เฉพาะอำเภอชานุมานเด้อจ้า เราก็ไปหากันได้พี่น้องบ่ได้ยากคันบ่มีโควิดนะ พอลากก็สิขับเพื่อไปจอดอยู่ท่าแล้วก็ขึ้นไปเลยแล้วก็ไปจดรายชื่อแล้วไปซื้อของซื้อของไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอาปูเอาปลาไปขายก็บ่ยาก เพราะเป็นบ้านพี่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำซ้ำหมู่บ้านเดียวกันนะว่าแล้วแล้วก็ ซ้ำลาวกับลาวอะไรไปก็แค่จดรายชื่อแล้วขึ้นไปได้ปกติแบบว่า มันเป็นแบบ บ้านใกล้ๆบ่แม่นด่านใหญ่นะพี่น้อง แต่เราไปก็อยู่ในขอบเขตไปเกินขอบเขตบ่ได้ ก็สิบ้านริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำมันก็สิเป็นถนนเลยพี่น้อง วิวสวยได้บ้านฟังเพิ่นพี่น้อง นี่จ้าบ้านนาสีดาเด้อจ้าบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญจะตรงข้ามกับบ้านพอลล่าเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำโขงระหว่างกลางระหว่าง ไทยกับลาวนางอยู่ระหว่างกลางแม่น้ำเลยเด้อจ้าพี่น้องเอามาแต่พี่น้องปลาเขาก็สิได้ซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง ปลานางตายแล้วก็สิเหลือปลาที่แข็งแรงปลาตองแข็งแรงอยู่ละ
เออ
ปลาอันนี้เนี่ยเป็นปลาที่อ้ายจากกทมจากปากเกร็ดเพิ่นซื้อแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าเพิ่นซื้อแล้วพี่น้อง
ให้ชีวิต
เพิ่นก็สิให้ไปปล่อยต่อลงสู่แม่น้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ อ้ายเพิ่นโอนเงินมาซื้อแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่าซื้อแล้วก็ปล่อยให้อ้ายเด้อนะ ปล่อยลงสู่แม่น้ำคือเก่าเพิ่นว่า เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งไถ่ชีวิตปลาว่าซั่นพี่น้อง อาจารย์กา เฮ็ดเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้ตามเพิ่นแหละพี่น้องเฮาหาบ่ได้เฮาก็สามารถปล่อยเพราะว่าเพิ่นซื้อแล้วพี่น้อง ปล่อยลงสู่แม่น้ำเฮาก็สิปล่อยอยู่กลางแม่น้ำนะจ๊ะ
กดเหลืองพี่น้อง
อยู่กลางแม่น้ำเลยพี่น้อง กลางแม่น้ำโขงเห็นบ่พี่น้อง
กระปัก
อันนี้บ้านนาสีดา
ปล่อยนะ
ปล่อยเลยจ้ะ
ไป
บ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญจ้ะ ปลาตอง
ปลาตองพี่น้อง ขาวจุดพูด
เอาปลาที่แข็งแรงมาปล่อยพี่น้อง
ไปแล้ว จะหามัน
ไปแล้วพี่น้อง
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายปลาคังนะจ๊ะ ปลาอะแข็งแห้งแล้วปลาคังเป็นปลาน้ำลึกอยู่แล้ว
หมด
ปลาเคิงนั่นเอง
หมดจนตาแดงเชียวสิได้พี่น้อง
นี่แหละจ้ะพี่น้อง ปล่อยมาปล่อยอยู่กลางแม่น้ำ โอ้ยโควิดไอ้เบิดไว้เนี่ยอยากไปเที่ยวฝั่งนั่นเด้ ใกล้กันน้อยเดียวพี่น้องเออซ้ำบ้านพี่เมืองน้องคือว่าแหละพี่น้อง
สองโลปลาย ประมาณสองโลปลาย ปล่อยเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวมันสิดินบ่ ดินบ่ คือบ่ดิน
ไม่สีเหลือบ่ไป
จ้ะพี่น้องจ้าเรียบร้อยเราก็จะได้กลับตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำนะจ๊ะพี่น้องนี่แม่น้ำโขง
ปล่อยเรียบร้อย
ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย ความกว้างนี่ห่วย โลสองโลไปแล้วล่ะ
วันกิโล
ประมาณกิโลหนึ่งเนาะกว้าง ประมาณหนึ่งกิโลความกว้างพี่น้อง แต่โซนน้ำบ้านพระราชเป็นน้ำลึก น้ำวังน้ำลึก ครึมฟ้าครึมฝนพี่น้องเออสักขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณสุขุมสุขติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้ออ้าย ทำคนกับสื่อธรรมะเนาะธรรมนีธรรมธีระ พี่น้องคุณธรรมธรรมธีระเพิ่นกา ได้ซื้อปลาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เอามาปล่อยเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นว่าในใจพระกาเพิ่นก็สิ ให้สมทบ เพิ่นอยากเฮ็ดบุญน้องชายสิบวชนะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านนางบวชเขาเจ้าบ่ได้จัดงานบ่ได้หยังก็คือบวชเลยเข้าวัดแล้วก็ อันนี้แต่งขันเข้าวัดแล้วก็แต่งขันแล้วก็บวชให้พระเพิ่นบวชให้พี่น้องเพิ่นสิบวชเจ็ดมื้อ บวชช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ออกพร้อมกับออกพรรษาพอดีเลยจ้ะพี่น้องสองไอ้น้องสิไปบวชพี่น้องเพิ่นบ่เคยบวชเพิ่นเลยอยากบวช สั่นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แล้วนะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องปลานี่เพิ่นก็ซื้อให้มาปล่อยแล้วจ้าบ่ให้บ่ขอให้มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ สวัสดีจ้า